เมื่อผู้นำเนี่ยนะครับจะเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง ที่ไก่อูมาอธิบายเนี่ยนะครับ ผู้นำเหมือนสภาพเนี่ยนะครับทำไมบอกแก้ตัวไว้กับผู้นำนั่นน่ะ คนฟังเขาจะความรู้สึกยังไง อ้างว้างเดียวดายว้าเหว เหมือนอยู่คนเดียวในโลก แบกโลกไว้เพียงตามลำพัง และครม.หายไปไหนหมด ไอ้แม่น้ำห้าสายหายไปไหนหมด แต่ต้องรู้ว่าอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับคนที่ มีความรู้สึกเนี่ยนะครับเหมือนกับแบกชีวิตไว้ทั้งหมด ก็คือประชาชนที่เขามีความยากลำบากเวลานี้ ประเทศมันจะอยู่อย่างไรครับขนาดนายกแบกโลกไว้คนเดียวอ้างว้างเดียวดาย เหมือนอยู่คนเดียวในโลก อ้าว และประชาชน และประชาชนจะอยู่อย่างไรขนาดผู้นำยังอยู่แบบนี้เลย คิดบ้าง ถ้านายกรัฐมนตรีเป็นคนทุกข์ที่สุดของประเทศนี้ แล้วประชาชนล่ะครับ ก็สิ่งที่ท่านอยู่นะครับอำนาจไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้เนี่ย แต่ท่านยังมีความทุกข์เนี่ย มันจึงสะท้อนอะไรครับ อำนาจอาจจะทำอะไรทุกอย่างได้ แต่อำนาจหรือมาตรา สี่สิบสี่ ไม่สามารถสั่งให้นายกรัฐมนตรีอารมณ์ดีได้ ให้นายกรัฐมนตรีไม่กลายเป็นคนเดียวดายอ้างว้าง ใครๆก็ไม่คบเลยอ่ะ มันไม่ได้ ทำไมไปที่ไหนใครๆก็ไม่รัก มันไม่ได้ ชายชาติทหารต้องยืนหยัดอย่างทรนงดิ และท่านต้องรู้อย่างหนึ่งนะครับ ท่านมาเองนะท่านมาเอง ท่านอาสาเอง ไม่ใช่พวกผมไปเลือกให้ท่านมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าทำไม่ได้ ท่านก็รู้สิครับ ว่าก่อนที่ท่านจะมา หรือแม้กระทั่งว่าหลังที่ท่านไป ประเทศนี้ยังอยู่ต่อไปนะครับ ไม่ไหวก็หยุดครับ เพราะ ยิ่งเดินยิ่งทรมานตัวเองและการทรมานตัวเองของท่านเป็นการทรมานประเทศชาติและประชาชน